สำหรับวันนี้ก็ <c oughs> จะขอแนะนำในด้านพุทธจริตจัดว่าเป็นจริตสุดท้ายที่เราจะต้องศึกษากันคำว่าพุทธจริตแปลว่าจิตประกอบด้วยความรู้อภุธะวรารู้ พุทธเริตื่นแล้วเริ่มเบิกบานแล้วแต่สัตว์ที่แท้จริงๆคือคํมรูเ <c oughs> จริตปเะวจิตท่องเที่ยวไปเป็นอนุว่าขณะที่จิตเข้าสู่พุทธะจริตเป็นอารมณ์ฉลาดมีความเข้าใจง่ายมีความทรงจำง่ายแล้วก็ไม่เลอะเลือนไม่ลืมเลือน มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ปัญญารู้แจ้งแทงตลอดได้ง่ายนี่เราเห็นว่าจริตทั้งหกประการตั้งแต่ราคะจริตโทสะจริตโมหจริตวิตกรจริตและศรัทธาจริตพุทธจริตจริตทั้งหมดนี้มีอยู่กับเราทั้งหมดแต่ว่าเป็นจังหวะการจังหวะสมัย ว่าที่ในขณะใดอารมณ์จิตของเรามีสภาพไปยังไงแต่การที่จะเริญกรรมฐานให้ได้รวดเร็วเขาก็ต้องสังเกตจิตของเราว่าหนักอยู่ในจริตอะไรามากก็ใใช้กรรมฐานที่เข้า,ขาตราบรามและสนับสนุนจิตนั้นเข้าจักาาดการกับจิตจิตนั้นโดยเฉพาะให้ให้ราบคาบไป เมื่อจริตที่มีกำลังใหญ่ราบคาบไปแล้วจริตที่มีกำลังน้อยก็ไม่มีความหมายก็เป็นของไม่อยากวันนี้เราพูดถึงว่าพุทธจริตให้รู้อาการว่าเรามีรมปลอดโปร่งมีความสุขสบายสำหรับจริตนี้สักคนใดที่มีจริตพุทธจริตประเหตุนำหน้าเราจะสังเกตไม่ยาก เป็นคนฟังที่รับฟังคำแนะนําโดยย่อแต่เข้าใจในพิสดารมีความเฉลียวฉลาดละการรับคำสอนไม่ต้องซ้ำเป็นสองวาระและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนประเภทนี้ไม่ต้องสอนมากเป็นนักลอกแบบนักจดจำเลือกเอาแต่ความดีคนพุทธยจริตนี้จึงเป็นจริตที่มีอาการได้เปรียบในการบรรุมรรคผล นี่เขาไม่พูดกันมากคนประเภทนี้ตามปกติเข้าไปในสังคมไหนสมาคมไหนก็ตามแม้จะเป็นคนใหม่ในสังคมในสมาคมนั้นแต่เดี๋ยวเดียวจะทําจิตเขา้าจะทําจริยาเข้ากับสมาคมนั้นนัในสังคมนั้นได้ทันทีเพราะเป็นคนฉลาดเห็นจริยาของสังคมสมาคมนั้นแล้วก็จะรู้ตัวอยู่ว่าควรจะปฏิบัติยังไง ในคนที่มีจริตแบบนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้กรรมฐานที่ยากที่สุดเป็นเครื่องสนับสนุนจิตทั้งนี้พ่อไรเพื่อว่าเพ่ะฉลาดมากตามธรรมดามีดถ้าคมมากก็ต้องให้ฟันของที่มีน้ำหนักสูงและมีความแข็งมาก มีแต่ขี้เธอก็ต้องเอาของอ่อนๆให้ฟันยีนี้สำหรับผู้ทาจริตนี่มีความชำลาดมากถ้าพูดึทปัญญาเป,ปรียบกับอาวุธก็เป็นอาวุธที่มีความคมกล้ามากสามารถจะห้ำหันทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดกระเด็นพินาศไปได้ภายในพิบตาเดียว เมื่อมีความฉลาดแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีจึงให้กรรมฐานที่เหมาะสมนั่นก็คือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์เรื่องนึกถึงความตายนี่ถ้าคุณโง,ง่ๆไปให้แล้วก็พอดีพอนึกว่าจะแช่งให้จะตายเร็วนี่กำลงกำลังใจเสียไปหมดเลย ไม่เอาทานแม่เอางานปณิสุทธ์ไม่เอาด้วยให้มันนั่งนึกถึงความตายใจออนโท่เหี่ยวแห้งไม่มีกําลังใจที่จะทําอะไรคิดว่าเราจะตายเสร็จแล้วจะไปทําอะไรมันทั้งหมดไม่เอาแล้วมือเท้าอ่อนนี่เป็นเรื่องของคนโง่แต่แต่คนเฉลลองที่นึกถึงมรณานุสติกมฐา,านท่านถือเป็นกีฬา เพราะอะไรเพราะว่าคนประเภทนี้เขารู้ตัวเขาอยู่แล้วว่าเขาจะตายแต่ถ้าว่าถ้าปล่อยอารมณ์ให้เป็นตามโลก,กีวิสัยเขาก็จะเป็นคนครบพ้วนในกิจของฆรวาสนั่นึกอยู่เสมอว่าถ้าเขาตายแล้วก็บุตรเขาลูกเขาหลานเขาเลงเขาสามีเขาปัญญาเขาคนของเขา จะมีความเป็นอยู่เป็นสุขได้ยังไงเขาก็ต้องหาทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเหตุของความโลกทางโลกเป็นสมบัติของทางโลกให้ครบถ้วนแบ่งสันปันส่วนครบทุกอย่างให้แก่บุคคลนั้นบุคคลน,นี้เพื่อเป็นการป้องกันความวุ่นวายไม่เกิดขึ้นในขณะที่เขาตาย นี่คนที่เตรียมตัวก่อนแบบนี้คารวะทั้งๆท,ที่เขาไม่รู้ไม่เคยศึกษายอย่างเราเราก็จับได้ว่าคนประเภทนี้เป็นพุทธจริตเป็นคนฉลาดคนที่ตายไปแล้วปล่อยให้คนข้างหลังยุ่งยากันไม่มีความหมายนั่นเป็นคนโง่ใน,นเมื่อเขาฉลาดแบบนี้องค์สมเด็ดจรปจินสีจึงให้เจริญมรณาลุสติกรรมฐาน พราะว่าเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนไม่ให้เกิดความประมาทพระจิตเขาไม่ประมาทอยู่แล้วพระพุทธเจ้าจะสอนอะไรก็ตามให้มันเหมาะสมกับอารมณ์ของจิตอยู่เสมอเรื่อการที่สองสำหรับกรรมฐานที่ให้ก็คืออาหารเรปฏิกูรสัญญาเนี่ยอาหารในปฏิกกรสัญญาการสอนให้รู้จักว่าอาหารมันสกปรก สภาวะของอาหารไม่มีอะไรจะดีของทุกสิ่งทุกอย่างให้คิดพิจารณาวาสุขปกจยหมดนี่เราก็ไปนั่งดูอารมณ์ของความคนงโง่อีกคนงโง่ไปสอยแกแบบใต่งเข้าก็าชักจะพาลวนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกติดในรถอาหารเขาติดแกติดแตสีสันมณะของอาหาร แกไม่ได้คิดเท่ไอ้มูลฐานข็ออาหารมาเดิมทีเนี่ยมันมาจากไหนอารมณ์ใจคิดอยู่อย่างเดียวว่าไอ้นนอร่อยไอ้เนียอร่อยอนี่สีสันวันณะดีแกงนี่ประเภทเดียวกันแต่แกงถ้วยนี้สีสวยก็ถ้วยนนติดทั้งรสทั้งกลิ่นทั้งสีนี่เรื่องของคนโง่แต่ว่าคนฉลาดเขาไม่ได้มองแบบนั้น เขาเห็นว่าไอ้กับข้าวไอ้แกงนี่มันจะมีสภาพเป็นยังไงก็ตามมันก็กินเพียงแต่ว่ายังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นแกงสีสวยหรือสีไม่สวยจะมีมีรสอร่อยหรือไม่อ่อยก็ตามกินแล้วมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายเหมือนกันนนคนที่มีความฉลาดจึงไม่มีถี่ิถันในอาหาร คือเทาว่ากินเพื่อยังอัตภาพไปเป็นไปนั่นะในฐานะที่คนที่มีจริตเป็นพุทธจริตเป็นคนฉลาดอง,งสมเด็จพระบรมโลกกนนาะชจึงให้อาหารเรปฏิคูด้สัญญาเป็นเครื่องบรรดจิตอีกอันหนึ่งหรือว่าสนับสนุนจิตนี่กรรมฐา,านที่ให้นี่เป็นกรรมฐา,านที่เดินเข้าไปเฉียดพระนิพพานาจริง การพิจารณาถึงความตายเห็นว่าชีวิตไม่มีความหมายนี่ไม่ใกล้กับสกาเยติเตกายคกตานุสติเอกสกายยติทิแล้วก็ต่อไปเห็นว่าอาหารเป็นของสุกโปรกโสโครกนี่มันเป็นหาสุขปสัญญาเป็นการตัดความพอใจในร่างกายเพราะร่างกายเกิดขึ้นมาจากอาหารที่สุกโปรก ใม่พิจารณาดูดีว่าความฉลาดของพระเจา้าจะฉลาดแบบไหนแล้วต่อไปองค์สมเด็จไปจอนใจให้พิจารณาร่างกายเห็นว่าเป็นธาตุสี่คือว่าธาตุน้ำธาตุาดินธาตุลมธาตุไฟสี่ส่วนนี้ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งบกพร่องร่างกายจะเกิดแต่การทรวนมีการป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าพร้องมากมันก็ป่วยมากร่องน้อยมันก็ป่วยน้อยถ้าไม่พร่องมันก็ทรงตัวอยู่ได้แต่ก็มีทุกข์ทุกข์ก็ความหิวเป็นปกติความหนาวความร้อนเป็นปกติความป่วยไข้ความปวดเมื่อยเป็นปกติโดยการต่อประกอบก,กิจการงานเป็นปกติ เป็นอันว่าให้พิจรารณาว่าร่างกายนี้มันไม่เป็นแท่งทึบมันเป็นของสี่อย่างเข้ามาประกอบกันเป็นร่างกายและมันก็ไม่มีอะไรจะดีเมื่อมีของสี่อย่างเข้ามาประกอบกันแล้วในร่างกายนี้ทั้งหมดจงแบ่งปันไปสามสิบสองส่วนแต่ละส่วนก็มีสภาพงอนงันคลางแคลนเต็มทีไม่มีอะไรสงตัวนี่คนฉลาดเขาเห็น ถ้าไปพูดกับคนโง่ไม่เห็นเลยจะไปนั่งบอกอย่างนี้ฉันจะเชื่อกะยังไงพระเพฉันจะฉันุถนอมร่างกายันจะทำมันสวยสดกดงามอยู่ตลอดเวลานี่พูดกับคนโง่ไม่ได้กรรมฐา,านประเภทนี้พระพุทธเจ้าจึงเลือกพูดกับคนฉลาดนี่ต่อไปองค์สมเด็จพระบรมโลกนาดให้กรรมฐา,านอีกบทหนึ่งเป็นบทสุดท้าย คืออุปสม,มานุสติกรมาฐานอุปสม,มานุสติกรมาฐานนี้ให้นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่ลองคิดกันดูท่านให้กรรมฐา,านมาเป็นลาดับสําหรับคนฉลาดอันดับแรกให้นึกถึงความตายไว้เป็นปกติ ว่ายังไงยังไงเอเรานี่มันก็ตายกันแน่มันอยู่ไม่ได้เพนึกถึงความตายยังไม่พอต่อมาให้นึกถึงอาหาเรเลยปริกรูดสัญญากมะเอเจ้าอาหารทั้งหมดที่มันสกรปรกจริงๆทิง้นฐานมีของสกรปรก มันกินเข้าไปแล้วมากินของสกปรกเข้ามาในร่างกายได้เรา,ราตัวจะสะอาดอย่างไรร่างกายมันก็สกปรกนี่ท่านฉลาดหลักมาก,กมาท่านกรรมฐานนี่ไม่ใช่น,น้อยแต่ว่าคนฉลาดเบานี่ต่อไปให้อธาตสี่ก็โหอยู่กันดีๆให้มันแยกร่างกายเป็นสี่ส่วนจแล้ว มายุให้แยกแางกายให้มันพังเร็วๆบอกบอกก็ดูมันมันพังไม่ช้ามันก็พังมันพังทุกวันทุกวินาทีที่เคลื่อนไปแล้วต่อมานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ชักยุ่งนี่ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะใครคนดูได้พี่ว่าพุทธเจริต เจริญนี่เลยทีที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอุกติตันยูเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดมากอุกติตันยนูนี่ความจริงจะเป็นคนในสมัยพระพุทธเจ้าก็ตามหรือว่าจะเป็นคนในสมัยนี้ก็ตามพระพุทธเจ้ามาได้บอกเนี่ยว่า คนสี่เหล่าคืออุกติตัญยูวิปติตัญยในยปะปะทะประมะจะมีในสมัยพระองค์อย่างเดียวอุคติตัญยท่านบอกว่าเป็นคนที่มีความฉลาดมากแนะนำข้อวัดปฏิบัติเพียงหัวข้อสั้นๆก็สามารถจะเข้าใจขยายความในละเอียด เะถ้ถ้าปแนะนำในผลกนรปฏิบัติก็จะบรลุมาผลโดยฉับพลันนี่รองมาวิปติต็ญอยู่คนประเภทนี้นั้นอนธิบายหัวข้อมีปัญญาลดน้อยลงมาอธิบายหัวข้อไม่ค่อยจะได้ความจะต้องอธิบายให้ละเอียดให้ย,วยาวๆสักหน่อยจี้โน่น,นจุดนี้ คนประเภทนี้ถ้าจะพูดกันไปสำหรับวิปจิตจันยูนี่ก็ได้แก่พวกศรัทธาจริตกับโทสะจริตนันท่านผู้ฟังนี่คงจะสงสัยว่าศรัทธาจริตนี่ก็น่าจะเชื่อว่าเป็นวิปจิตจันยูเพราะว่าสอนแล้วก็มีความเชื่อเป็นจุดนำ มันนำไปแล้วก็กตามแต่ว่าไอ้การเฮียตามันก็ต้องลากไปยาวๆไม่อย่างนั้นก็คว้าผิดคว้าถูกแต่ทิ้งยังไงก็ตามท่านนำแล้วก็เดินตามท่านนำตรงเดี๋ยวก็ถึงนิพพานก็เป็นมันว่าต้องลากกันยาวหน่อยถ้าว่าศรัทธาเจริตนี่เป็นวิจฉจิตันอยู่ก็น่าอาจจะไม่ต้องสงสัยถอาจจะสงสัยก็ได้ แล่ว ग ग ่ากันไปแล้วก็ไม่ควรสงสัยนี่ที่ข้อดีสงสัยว่าโทสะเจริตทำไมเป็ ग, นวิบติจันย์อยู่ความจริงคนที่มีโทสะเจริตเนี่ยถ้าไม่มีเจริตอเ่งเข้าหนักเข้ากวนคล้ายคลึงกันแล้วก็คนประเภทนี้เป็นคนฉลาดเป็นคนตัดสินใจได้รวดเร็วมีความจำดี ให้เป็นโทสะ์จริตแท้ๆนะจะให้มีโมหะจริตวิตกเจริตมาปนนมากๆมันใช้ไม่ได้ทำงานรวดเร็วเร็วมากการตัดสินใจฉับพลันแกทำอะไรก็ตามม่องหมาทุกอย่างแต่ถ้าว่าหยาบทำงานหยาบเึ่เสียงดังเดินดังเดินเท้าหนัก เสียงดังพูดจาโผงผางตุ่มตาม่างนี่ว่าทิงา้งจริตโดยเฉพาะนะจะลืมว่าคนมีทิ่กันหงจริตบางทีเขามีจริตอะไรแสกแสกอยู่เขามีอาการใช้ลีลาต่างกันเหมือนกัน็นการสังเกตลําบากทีนี้เรามาดูผู้ท้าจริตมัง่งก็เป็นคนที่มีความรวดเร็วเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมีความคล่องตัวหมด แต่ด้วว่าอารมณ์ของโทสะเบากว่าอาจจะมีแต่ว่าใช้น้อยฉลาดในการใช้บางครั้งมีโทสะเต็มที่แต่เห็นว่าไม่ควรใช้ก็เฉยถ้าเป็นคนใจดีเป็นลีลาของคนฉลาดไม่แสดงออกอาการให้เขาจับได้บาลโกรธนี่เป็นลักษณะขังการดูอาการของจริตจะนีวิปติตันยูที่กล่าว่า เมื่อที่กล่าวว่ามีโทษสาจดิตโกโดยก็บนเพราะว่าเป็นคนตัดสินใจรวดเร็ว,รวคนประเภทนี้มีสัญญาเก่งมีความจำเก่งเห็นมาเยอะเก่งมากพูดแมบ,บเดียวอไปกินหมดบางฟังเทศทั้งกันนี่พอจำไม่เหลือไม่แต่คำเดียวจำหมดไม่ใช่จำเล็กจำน้อยไม่จำได้เพื่อคำข้อความ จำหมดทั้งเรื่องใครอธิบายฟังนิดเดียวเอาไปกินเลยแต่เสียอยู่อย่างเดียวใครคอไม่ได้ใครคอโกรธเพรโกรธก็ความโมง่มก็เกดิดนี่คนอย่างโทษซาจริตจริงต้องใช้คำอธิบายให้เข้าใจชัดประเภทเดียวกับศรัทธาจริต นี่เป็นอันว่าถึงแม้แต่สมัยนี้คนที่มีอุกติตัอยูวิติตัอยู่ก็ยังมีอยู่แต่หากว่าเป็นโมหะจริตจะก็เสร็จทีนี้พวกเนยยะที่พอจะสอนกันได้เืออุกติตัอยูวิปติตัอยู่เนี่ยพวกนี้ปนิพันในชาติปัจจุบันไม่ใช่รอประชาติอื่น มาพวกเนยยะนี่ก็จะได้แก่คนที่มีอารมณ์หนักไปในด้านราคาจริตเพราะแกติดอยู่เรื่อยเนี่ยอะไรมันสวยไปหมดคนก็สวยสัตว์ก็สวยวัตถุก,ก็สวยอะไรก็สวยสวยด่าสวยประเภทติดแล้วก็จะไปโทษเขาเสมอไปนะคนที่เขามีบารมีสูง,สงเขาปฏิ่านได้ แต่ถ้าว่าจะมีหนักจะน่ยลมนี้แล้วก็ยังสอนปฏิพานไม่ได้หรอกถ้าจะต้องนำกันไปทีละขั้นถ้าจะไปได้ก็ต้องก้าวช้าๆอันดับแรกก็ต้องบอกว่าทำอย่างนี้เกิดชาติหน้าเราจะเป็นคนสวยเราจะได้ของสวยๆทำอย่างนี้เราตายเป็นและชาติหน้าเป็นเทวดาเราสวยมากกว่านี้ ทำอย่างนี้ก็ไปนิดต่อไปเราเกิดเป็นพรหมสวยมากกว่านี้ทำอย่างนี้เราเกิดในพะนิพา์สวยกว่าอย่างอื่นทั้งหมดที่ต้องลากกันยาวหน่อยอย่างนี้ได้กับพวกกราคาจริตนี่เป็นหนึ่ย,ยะสำหรับปทาประมะจริตนั่นก็คือพวกโมหะจริตกบิตกจริต คนนี้ท่านหนักในรูปนี้แล้วก็ลากไม่ขึ้นไม่มีทางจะไปพูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาก็ยังดีมันยังผ่านประสาทหูดีไม่ดีพอพูดไปอย่างนี้มันเลยหัวไปเลยไม่ได้กระทบแม้แต่ผมนั่นเลยไปเอาไหนไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีดี ในวันนี้พูดกันรู้จักจะทวงเวลาเปน,นี้ก็เป็นการอธิบายเป็นตัวเกล็ดให้ทราบเพราะว่าเป็นวันที่ขึ้นพุทธจริตแล้วก็ยังไม่ได้อธิบายถึงกรรมฐานกรรมกับกัจจริตเป็นอธิบายรวมเพื่อเข้าใจว่าถ้าอารมณ์จิตของท่านหลายมีความฉลาดแบบนั้นก็ต้องใช้แบบนี้กรรมฐานแบบนี้พอเวลาพูดตรงนี้ก็ขอยุติกันไว้ ตอนนี้ขออธิบายสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ปฏิบัติใหม่ก็ดีเก่าดีเมื่อหยุดพูดแล้วตั้งใจตั้งกายให้ตรงตํารงจิตให้มันส่งอารมณ์เป็นสมาธิให้อยู่อารมณ์จุดเดียวในสำหรับคนเก่า จุดเดียวน่จะอะไรก็ได้ในกรรมฐานสติสมถะสี่สิบวิปัสสนาญ,ญาณและมหาธติประฐานนะสุก็ได้ให้อยู่จุดเดียวให้ทรงจิตเป็นอารมณ์คมนิวนหรห้าโดยการตะกิเล็ดในสังโยกสามสังโยกห้าสังโยกสิบสำหรับคนใหม่ตั้งกายให้ตรงํำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเวลาให้ใจเขา้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้แลว้วภาวนาเวลาใ,ใจเขา้านึกว่าพุทธเวลาใ,ใจออกึกว่าโธนี่คำภาวน,นานี้ก็ไม่บังคับถ้าคล่องแบบไหนมาแล้วว่าแบบนั้นได้เป็นไปตามอัธยาศัย เพราะว่าถ้าขืนเปลื่นเปลี่ยนใหม่ใจยังไม่เป็นสมาธิอาต่าต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมติยาสายยิ่งกว่าจะดินสัญญาณบอกหมดเวลา